สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พี่หนูก็มีของเล่นมานำเสนอมา unbox ให้เพื่อนๆดูนะครับก็คือเจ้าลำโพงของค่าย Muzen นะครับในรุ่น Wild Mini นะครับเป็นลำโพงยอดฮิตขนาดเล็กดีไซน์ที่แตกต่างแบบสิ้นเชิงเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของมันกันนะครับกับ การแกะกล่องที่เขาให้มาอย่างแรกเขาก็มาส่งก็จะเป็นกล่องกระดาษที่พับมานะครับนี่ฮะแล้วก็มีเคส นี่ กล่องที่เขาให้มาที่ โอ้โหแบบ หรูมากนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นแค่ถุงพับเก๋ๆนะครับนี่ นี่ฮะ เป็นเคสแบบ hard case นะครับเป็นเคสแข็งนะครับแล้วก็สกรีนโลโก้มานี่ครับ Muzen นะครับเราเปิดกันไปนี่เป็นล็อกโอ้โหแข็งแรงมากนะครับนี่ หน้าตาของเขาแบบ เท่มากเลยนะครับนี่ครับ เป็นวัสดุเป็นเหล็กทั้งตัวเลยนะครับมีน้ำหนักนะครับแล้วก็ โอ้โหดูแบบ แข็งแรงนะครับค่ายนี้ก็ใส่ใจรายละเอียดเดี๋ยวไปดูในกล่องมีอะไรบ้างอ่ะไอ้เจ้าตัวนี้ไว้นี่ก่อน ในกล่องเขาก็จะมี นี่ ก็ เป็นแค่ เอ่อ เคสของ ฟองน้ำนะครับเพื่อให้เข้าเข้าเข้ากับตัว body มันแล้วก็มีขาดไม่ได้เลยกินไม่ได้นะอันนี้มันคือกันชื้นแล้วก็ยังมี ยู เอส บี ที่ให้ชาร์จนะครับเป็น mini jack นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแต่ว่ากล่องเขาเก๋มากนะ นี่แล้วก็คู่มือ แน่นอนคงไม่ต้องอ่านเพราะอ่านไม่รู้เรื่องโอเคเราเก็บกล่องมันไป แต่ว่ากล่องสวยมากเรามาดูตัวพระเอกของมันกันเลย อ่ะโอเคเอากล่องไปก่อน นี่ เจ้านี่เลยดีกว่า อุปกรณ์ภายในก็เรียบร้อยนะครับเราแกะให้ดูแล้วคราวนี้ก็มาดูการใช้งานของมันนะครับ ลำโพง Muzen Wild Mini เนี่ย มีการออกแบบให้เหมือนแบบ เรโทรหรือแบบย้อนยุคนะครับ พี่หนูว่าดูแล้วมันเหมือนถังน้ำมันที่แบบติดหลังรถจี๊ปอะนะอะไรอย่างเงี้ย อ่ะมาดูปุ่มของมันกัน มัน มันจะมีปุ่มอยู่ไม่มากนักแล้วก็ดูใช้ง่าย นี่นะฮะ เจ้าปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มเปิด power อ่ะเรากดลงมา นี่ เห็นไหม สัญญาณติดปุ๊บมันก็เหมือนแบบโอ้โหแบบวิทยุสื่อสารนะ นี่แต่การเปิดครั้งแรกเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่โหมดบลูทูธแน่นอนนี่ฮะมันก็จะมีผลักขึ้นไปเป็นบลูทูธแต่ว่าถ้าเราจับโทรศัพท์หรือเครื่องเล่นเนี่ยมันก็จะจับเจอเลย อ่ะโหมดต่อมาก็ข้างๆนี้แน่นอน เสียงดังแก๊กๆเป็น volume นะครับ นี่เป็น volume ตัวนี้ก็เป็น Play Pause ถ้ากดลงไปเป็น Play Pause อันนี้ก็เลื่อนได้นะครับ เป็นการเล่นเพลงต่อไปหรือย้อนหลังก็เลื่อนกลับไป นี่ตัวลำโพงเขาจะอยู่ด้านในเนี่ยโหเหล็กทั้งตัวเลย อ่ะดูด้านข้าง เขาออกแบบได้ได้เก๋นะ ซ่อนสายชาร์จนี่ ถ้าเราแกะตรงนี้นี่เสียบที่ชาร์จแบตตรงนี้ แบตก็จะอยู่ได้ถึง สิบ ชั่วโมงนะ สิบ ชั่วโมงที่เปิดแบบดังสุดๆไปเลยนะ กำลังขับเขาแค่ห้าวัตต์แต่ว่าโอ้โหแนวเสียงแบบทอดยาวนะ เป็นเสียงกลางเน้นฟังเพลงแบบพวกแจ๊สป๊อปหรือเพลงที่เป็น vocal เสียงร้องนะครับ เบสก็มีพอประมาณ เพราะไซส์แค่นี้ห้าวัตต์ แต่ว่าอย่าไปดูถูกมันนะ เสียงมันดังเอาเรื่องทีเดียว อยู่ในห้องนอนหรือเราไปเต็นท์เข้าค่ายอะไรอย่างเงี้ยโอเคเลย ถ้าคนที่อยากฟังเสียงกลางใสๆหรือเสียงแหลมที่ไม่บาดหู เจ้าตัวเนี้ยทำได้ดี มันมีมีมีโหมดที่แบบที่ที่ดูแบบเก๋ๆด้วยนะ เช่นมีไฟนะครับ สมมุติเราอยู่ในเต็นท์นะฮะ เดี๋ยวลองเปิดไฟให้ดู กดตัวนี้เข้าไปนะ กดตรงกลางค้างไว้ อ่า เห็นไหม มีไฟ ถ้ากดอีกทีก็จะดิมไฟลงนะครับ ค่อยๆดิม แล้วถ้ากดอีกทีหนึ่งเห็นไหมฮะ จะเป็นโหมด เอส โอ เอส ขอความช่วยเหลือนะครับ นี่เหมือนกับ help me help me ช่วยด้วย ติดติดเกาะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้ากดอีกทีก็จะดับไปนะฮะ ถือว่าแบบเขาทำน่ารักมากนะครับ แล้วก็โอ้โห ขนาดเนี่ยดูดิ นิดเดียวเองอะ ประมาณนี่ฮะ ประมาณหนึ่งนิ้วชี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปลองดูว่าฟังก์ชันอื่นก็คงไม่มีอะไรมากละ ก็ประมาณนี้ แล้วก็กันน้ำด้วยนะฮะ เป็นระบบกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะฮะ ไม่ต้องกลัวนะฮะ โดนฝนละอองนิดๆหน่อยๆ แต่ไม่ใช่เอาไปแช่ไปจุ่มนะ คือไปเต็นท์ไปกางแจ้งแขวนไว้ แต่ถ้าตัวสีดำที่เป็นแบบว่าตัว วี ไอ พี เขาเลย เขาจะมีแถมที่แขวน แถมกระเป๋า อันนั้นก็จะราคาแพงหน่อย แต่เราไปหาซื้อได้นะครับ พวกตะขอเกี่ยวหรือสายเก๋ๆที่เราชอบ นี่ครับ สวยงามจริงๆนะ ถือว่าพกพาแล้วก็น่ารักกิ๊บเก๋ เดี๋ยวลองไปดูว่าเวลามันเชื่อมต่อแล้วอ่ะ มันสามารถควบคุมที่ตรงนี้เป็นการเลือก select หรือ play pause หรือ volume อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปดูจากมือถือนะ มาเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ
โอเค
จากมือถือนะนี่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 
Wild Mini ก็
อันนี้เชื่อมต่อไว้แล้ว อะไรประมาณนี้ นี่ และระยะการเชื่อมต่อเนี่ย พี่หนูลองนะ ขึ้นไปชั้นสองเลยนะ ระยะแบบไกลๆอยู่ในห้องเลย ก็ไม่ขาดนะครับ เพราะว่ามันเป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ที่ให้มาคือ โอ้โห เร็วแรงและเสถียรนะครับ ถือว่าใช้ได้ทีเดียว นี่ก็เชื่อมต่อง่ายๆ อ่ะ เดี๋ยวลองลองดูว่ามันควบคุมได้ไหมอ่ะ เราเปิด YouTube เอ่อ เปิดอะไรดี ที่ไม่โดนลิขสิทธิ์นะ อ่ะ เปิดไอ้ที่เขารีวิวด้วยกัน
แต่จะเอาไว้เปิดแบบ aromatherapy
นี่
และยังมีอีกหนึ่งโหมด
นี่เห็นนะ
ครับผมนั่นก็คือ
เพิ่มลดเสียงเนี่ยจะดูตรงนี้นะฮะเพิ่มลดเสียง
โหมดเอส โอเอสนั่นเองครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับผมมันก็จะเป็นการกระพริบไฟ
นี่ เห็นไหมฮะ
ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากนะครับผมนะ
เนี่ยเห็นไหม
เพราะว่าบางครั้งอะไฟเปิดไว้เฉยๆเนี่ยเราก็อาจจะเห็นเป็นแค่แบบเป็นแสง
มันจะป้องกันได้อะถ้าเราหยุด play pause มัน นี่ก็เงียบนะ ขออนุญาตพี่คนนี้ด้วยนะเขาก็เงียบไปถ้ากดอีกทีหนึ่งก็เป็น play
จากรถหรืออะไรอย่างนี้แต่ถ้าหากว่า
เห็นไหมฮะ กดอีกทีหยุด ถ้าเราเลื่อนไปข้างหน้าเราก็เลื่อนไปนี่ ก็เป็นคลิปใหม่ละ อ่ะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ปิดก่อน ถ้าถัด เล่นก่อนหน้าเมื่อกี้นะฮะก็หมุนลงมา นี่ มันก็จะไปเจอพี่คนนี้อีก อะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคยังไงตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็นลำโพงสุดฮิตของค่าย muzen เขานะครับมีหลายหลากมากเป็นเหมาะกับการให้ของขวัญหนุ่มๆสาวๆก็จะฮิตนะครับทั้งไป รูปแบบของผู้หญิงก็จะมีหลายๆรุ่นนะฮะเล็กๆกิ๊บเก๋แต่เขาให้รายละเอียด detail กับการทำ packaging ที่ดีมากแล้วก็โอ้โหแต่ละรุ่นนี่เจ๋งมากแต่รุ่นเนี้ยเหมาะสำหรับพวกสายที่จะนั่งชิลตามแคมป์เอ่อหรือ อะไรอย่างเงี้ยเข้าเดินเข้าป่าอะไรเงี้ยถือว่ามันบึกบึนอดทนแล้วก็แบตอึดนะครับแล้วก็เสียงก็โอเค ถือว่าเป็นงานที่เนียบมาก โอเคครับยังไงชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่นุด้วยนะเป็นกำลังใจกันบ๊ายบายครับ
I love you.